สวัสดีค่ะพี่น้องป่องป่ายนี้วันนี้จะพามาชมลูกโทงเทงนะคะ สมุนไพรนะคะกินได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องป่องป่าย วันนี้พามาชมลูกโทงเทงนะคะ นี่ค่ะ สดจากต้นนะคะเป็น ผลไม้ ไทยๆนะคะ หายากนะคะ มันไม่ได้เกิดง่ายๆนะ ส่วนมากมันก็จะเกิดตามรั้วบ้านนานๆจะเจอนะคะ ข้างทางบ้างอะไรบ้างนะคะ ตามทุ่งนาก็มีนะคะ อันนี้เกิดอยู่ ในบ้าน ที่พักนะคะ ที่ทำงานนะคะ เราก็เลยเก็บมาฝากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกนี้กินได้แล้วนะ ถ้าสุกจะจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสุกลูกจะเป็นแบบนี้ สีจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ดกมากดู ดกมากนะคะ นี่ ใบก็จะเป็นเขียวสดแบบนี้นะคะ นี่มีดอกให้ชมด้วยนะคะ นี่ต้นก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ แต่ว่าลูกดกมาก มีสองลูกนะนี่กินได้เหมือนกัน อันนี้ก็กินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะ กินให้ดูนะคะ ดูเป็นสมุนไพรด้วยนะ เห็นเขาว่ากันนะคะ สมุนไพรบ้านๆ ดกมากดอกก็ดก ใบก็คล้ายๆเอ่อพริกนะคะ นี่ลูกอ่อนๆก็จะเป็นเขียวๆแบบนี้นะคะ ผลไม้ป่าบ้านๆบ้านนอก จะรู้จักนะคะ เด็กบ้านนอกเราจะรู้จัก แต่คนในเมืองอาจจะไม่รู้จักนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากมันจะออกตามข้างทางข้างถนนอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะไม่รู้จัก เขาจะรู้จักแค่ของฝรั่งโทงเทงฝรั่ง อันนี้คือธรรมชาติค่ะ เกิดเองค่ะ ผลไม้โบราณนะคะ เกิดเองนะคะ เด็กๆอาจจะไม่รู้จัก ต้นก็ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเก็บลูกนี้ให้ดู เก็บลูกนี้ให้ดู ลูกนี้กินได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูข้างในเขาจะ ก็จะเนี่ย ถ้าสุกแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ ก็จะ ไม่ใหญ่ลูกเล็กๆนะ มันเป็นของธรรมชาติเนาะ มันก็จะไม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ <laughs> แมลงก็จะมา ตอม <laughs> สวยไหมจ๊ะ เพื่อนๆพี่ๆ นี่ สวย เห็นนะ เนี่ย ลูกนี้ก็กินได้แล้ว เห็นปะ โอเคค่ะ พามาชม ลูกโทงเทงนะคะ สรรพคุณเยอะนะคะ แต่ว่าต่ายอาจจะ บอกไม่ละเอียดเท่าไหร่เนาะ ก็ นี่ค่ะ เม็ดก็จะประมาณนี้ ลูกก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู ก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ หวานๆเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง กินบ่อยค่ะ <laughs> เรากินบ่อย ตอนเป็นเด็ก โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ